กระทรวงสาธารณสุขให้ความสำคัญกับการป้องกันและปราบปรามการทุจริตเป็นอย่างมาก จึงได้จัดทำแผนปฏิบัติราชการด้านการป้องกัน ปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ กระทรวงสาธารณสุขระยะที่ สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ที่เชื่อมโยงกับแผนปฏิบัติการด้านการป้องกัน ปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบ ระยะที่ สอง พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ โดยกำหนดเป้าหมายการดำเนินงานคือ กระทรวงสาธารณสุข ปลอดจากการทุจริตและประพฤติมิชอบ และกำหนดแนวทางการดำเนินงานตามมาตรการหอกสามแฉก หรือ Three Prong Measure หรือ แอล พี แอล อันได้แก่การบังคับใช้กฎหมาย การป้องกันการทุจริต และความรอบรู้สู้โกง มุ่งปลูกฝังวิธีคิด ปลุกจิตสำนึกให้บุคลากร มีวัฒนธรรมและพฤติกรรมซื่อสัตย์สุจริตนำเกณฑ์การประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐ หรือ ไอ ที เอ ของสำนักงานปปช มาใช้ในการขับเคลื่อนการดำเนินงานให้มีความโปร่งใส ยกระดับธรรมาภิบาลของหน่วยงาน โดยในปีงบประมาณ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หน่วยงานในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขทุกหน่วยงาน ได้ร่วมกันขับเคลื่อนการดำเนินงานด้านการป้องกันและปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบอย่างเป็นเอกภาพและเป็นไปในทิศทางเดียวกัน สะท้อนจากผลการประเมิน ไอ ที เอ ที่หน่วยงานในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข ผ่านเกณฑ์การประเมินถึงร้อยละ เก้าสิบสี่จุดหนึ่งสอง กระทรวงสาธารณสุขโดยศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านการทุจริตกระทรวงสาธารณสุขจึงได้จัดงาน MOPH Together Against Corruption and Stop SEA ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อยกย่องเชิดชูหน่วยงานในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขที่ผ่านเกณฑ์การประเมิน ไอ ที เอ และหน่วยงานที่มีผลงานด้านจริยธรรมโดดเด่นเป็นที่ประจักษ์ รวมทั้งกระตุ้นจิตสำนึกของเจ้าหน้าที่รัฐในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขทุกคนในการต่อต้านการทุจริตไม่รับของขวัญและของกำนัลทุกชนิดทั้งก่อน ขณะ และหลังการปฏิบัติหน้าที่ ตลอดจนไม่กระทำการอันเป็นการแสวงหาประโยชน์ทางเพศ การล่วงละเมิด หรือคุกคามทางเพศในการทำงาน นำสู่การเป็นองค์กรคุณธรรมต้นแบบ และบรรลุเป้าหมายตามคำขวัญที่ว่า กระทรวงสาธารณสุข ใสสะอาด ร่วมต้านทุจริต หรือ Together Against Corruption ที เอ ซี ต่อไป